เกาหลีอร่อยมาก
เชลาหูเวโอเวเลย
เล่าเล่าเล่า
อะไร
ใครกิน
เกาหลีเหรอ
เกาหลีไปแล้วเมื่อไหร่จะอะไรหนู
อะไรจอเหม็นจ้ะ
เจ้า
เกาหลีเหม็นจ้ะจีอืมจ้างหาไหนล่ะอืมไปก่อนสาวเล็ก
ทำกันละเว้ย
什么来嘛？可惜。
เอาอีกนะโอเค
อันนี้เป็นข้าว
เหม็นเจ้าเหรอ
มีเกาหลีแบบนี้ด้วยอร่อยมาก
呃，小兰你加你加也加来。
เอ้
这个加不要
เดี๋ยวรอแม่หนกกาหนกกาจะฟื้นเมื่อละกูอาจจะกะจะให้กูเอง
สาววุฒิจะหาไม่จริง
สลับมาเกาหลีมาก็แล้วอาหารทุกอย่างอร่อยมากที่อันนี้
ก็
ดูหอบเลย
เขาตกใจทำไมคนต่างชาติชอบกินเนี่ย
ใช่เขาก็โอ้โห
我拍的阿里白都来了
เขาคิดว่าเขาคิดว่าจะกินไม่ได้เพราะมันเผ็ดอะแต่แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
อันนี้ลองลองอันนี้
จิ้มน้ำจิ้มเอ่อพริกเกาหลีเอ๊ะของไม่กินอะไรก็กิน
ก็กิน
ที่สุดเลยอืมเหมือนกันเหมือนกัน
ข้างหลังไปเดียว
จะหลับแม่เดี๋ยวเนี่ยชอหูมาดูอจ้าเชเวเลยเชเวอ๋ออ๋อกาซาเจชอว่าแต่กะชอสุกเลือผิดเตียเวป้าว่าซาหัวเวนอกแค่เตียลอเจนอกแค่สุกเลือเขาเหมือนจะล่ะบิจันเสียเหมือนจะล่ะชอกาซากาซากาซาจ้าเวชอว่าซาหัวเวยาปดาวิเมียล่ะยาปดาวิยาปดาวิอ่ะเมียล่ะ <laughs> ยาปดาวิ是เมียใจเขา
กินปิดใส่กับกี่อัน
อืมเลยออกจ้าละแม่ออกจ้าเชม
เลยล่ะ
ตียาละเฮเลยนะโอ้งาสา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 โอ้ยเยเสมาเยเสมาตีจะละเยเสมาโอ้เลวิโยเลฟุกา <laughs> น่าจะรับผู้จ้า <laughs> เจอเลยเลฟุเมจ้าไปยเจ้าเป้ากะลากะลาลออย่างนี้ละหูเกี่ยวขอจ้าละลอเลยกะลากะติป้าไปเอามาชอเลยนะให้ปะละ
เกาหลี
เกาหลีเกาหลีกะกะลากะลาหูเกี่ยวขอจ้าละลอเลย
ลาเปียอยู่มาก
ตัวอย่างที่เหมือนกับ
อยู่แล้ว
ที่ต้องเสียว
เมจ้าล่ะเมจ้าเจเกาหลีมากะเมจ้าโอ้อาพี่สัตว์ข้าพเจ้าเวนี่แม่มาแม่เวฮัลโหล
ไม่ยาก
เมจ้าล่ะโอ้ยกะจอเฮเจวุ้จะกะฮอวิเจเลผู้กะจอเฮเจ
อาจารย์กินกับบางอย่างเลยนะ
ป้าจ้าผู้เห็นแม่ติไกเลยเลยกะ
ใช่ If you you not
สองงาสา
อาจารย์อาจารย์
งาสาโอ้งาสากะ
กินกับ
เอาเอาเอาชิ้นนั้นมาเลย
คาเดซา ซาเหล่าไปลอเฮเล่มุกูกะมาจดจะเล่าไปลอ
ไม่มีกระดูก
เออเนี่ย
อาหมูไปอ๋อ
อืม
ไม่มีกระดูกเหรอ
อ๋อ อาหมู
มี
มีจอไว้เจเฮเล่
ดูดีๆ
โอ้
อืม
จานชอบจริงเหรอ
ไม่ใช่เราใส่ตรงนี้ด้วย
อืม
อืม
อืมอร่อย
อ๋อ อ๋อ
อืมไม่ยากไม่ยาก
อ๋อใช่ใช่
พริกอร่อยมากเลยอ่ะ
อาผิดก็ไม่ยาก。